สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คิกแคท coffee Family นะคะ วันนี้น้องแคทจะพาทุกท่านมาทำบุญที่วัดหลวงปู่สวงนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ก่อนเราจะไปไหว้พระนะคะ เราก็จะพาทุกท่านมาชมนะคะ บรรยากาศ ดูนะคะ สวยงามมากแล้วก็ร่มรื่นมากเลยนะคะ ทุกท่านจ๋านะคะ ทำบุญด้วยแล้วก็เราก็ได้พักผ่อนไปในตัวด้วยนะคะ พักผ่อน ผ่อนคลายนะคะ ดูนะคะ นี่ บรรยากาศ แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ตรงนี้มีปลาเยอะมากเลยนะคะ ดูน้ำตกนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเดินนะคะ เราจะเดินดูบริเวณ นี่นะคะ เห็นไหม เรามาถึงแล้วนะจ๊ะ เราได้มากราบหลวงปู่สวง อันนี้จะเป็นครั้งที่สองของแคทนะคะ ที่ได้มาวัดนี้นะจ๊ะทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านเดินดูบรรยากาศ เก็บบรรยากาศที่ ร่มรื่นนะคะของที่นี่นะคะเขาจะมีงานทอดกฐินนะจ๊ะ เขากำลังจัดงานอยู่นะคะ เราก็จะพาทุกท่านเดินเดินเดิน เดินมานะคะ และก่อนทางเข้านะคะ ดูนะคะทางเข้าไปชมสวนนะคะ ก็จะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ทุกท่าน ใครได้มานะคะ อย่าลืมนะคะ มาแวะนะคะ นี่นะคะ หลวงปู่สวงนะคะ ขอพรได้เลยนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความเฮงเฮงปังปังรุ่งเรืองรุ่งเรืองรับทรัพย์กันทั่วหน้านะคะ วันนี้เราก็ได้มาถึงวัดนี้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็จะพาทุกคนนะคะ เดินนะคะ เดิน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  เดินไปดูนะคะ นี่นะคะจะเป็นโบสถ์ที่กำลังสร้างใหม่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เข้ามาถึงนะคะ นู่นนะคะ เราก็จะไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงซุ้มโน้นนะคะ เราก็จะมาไหว้หลวงปู่กันนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะมานั่งไหว้ตรงนี้นะคะ มาถวายนะคะ ตรงองค์จำลองของท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิหารเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เดี๋ยวแคทจะพาเดินไปดูนะคะ ทุกคนเลยนะคะ นะ ไก่ทอง